สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธรถึงล้อมจะมาพูดถึงกฎหมายประกันสังคม ซึ่งเป็นหนึ่งในกฎหมายที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด เพราะไม่ว่าเราจะเป็นลูกจ้างบริษัทหรือทำอาชีพอิสระก็มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองภายใต้กฎหมายนี้ค่ะ กฎหมายประกันสังคมเป็นกฎหมายที่กำหนดการให้หลักประกันแก่บุคคลในสังคมที่มีปัญหา หรือความเดือดร้อนทางด้านการเงิน เนื่องจากการประสบเคราะห์ภัยหรือมีเหตุการณ์อันทำให้เกิดปัญหาในการดำรงชีพ ซึ่งต้องการได้รับความช่วยเหลือ ในลักษณะเฉลี่ยความเสี่ยงเฉลี่ยทุกสุขร่วมกันระหว่างประโยชน์ในสังคม โดยการรวบรวมเงินเข้าเป็นกองทุนและจ่ายช่วยเหลือนั้นก็คือผู้ที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนที่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขอันก่อให้เกิดสิทธิที่จะได้รับความคุ้มครอง ความหมายของประกันสังคม ประกันสังคม Social Security Fund คือการสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิต ให้แก่กลุ่มสมาชิกที่มีรายได้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต และให้ความช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลและการชดเชยรายได้อย่างต่อเนื่อง ประกันสังคมไม่ใช่แค่การหักเงินเดือน แต่คือระบบช่วยเหลือกันของทั้งประเทศ เพื่อให้คนทำงานทุกคนมีหลักประกันในชีวิต ไม่ว่าจะเจ็บป่วยคลอดบุตรหรือชราภาพ วัตถุประสงค์ของกฎหมายประกันสังคม 1 ให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจแก่แรงงานและประชาชน 2 สร้างหลักประกันทางสังคมที่เท่าเทียม ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงระบบคุ้มครองพื้นฐาน 3 ช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุจำเป็นในชีวิต เช่น การได้รับค่ารักษาพยาบาลเงินชดเชยรายได้ 4 แบ่งเบาภาระของรัฐในระยะยาว เป้าหมายหลักคือการลดความเสี่ยงของชีวิตคนทำงาน และสร้างสังคมที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ หลักการสำคัญของประกันสังคมการร่วมสมทบ Share Responsibility ลูกจ้างนายจ้างและรัฐร่วมจ่ายเงินเข้ากองทุน การเฉลี่ยความเสี่ยง Social Insurance Principle เงินสมทบถูกใช้ช่วยเหลือผู้ที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด การคุ้มครองทางสังคม Social Protection ผู้ประกันตนมีสิทธิได้รับสวัสดิการ เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าทดแทนรายได้ความมั่นคงทางสังคม Social Security สร้างความมั่นใจให้ผู้ประกันตนว่าชีวิตและครอบครัวจะมีหลักประกัน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมระบบประกันสังคมในประเทศไทยมีการเชื่อมโยงกับหลายกฎหมาย เพื่อให้การคุ้มครองแรงงานและผู้ประกันตนเป็นไปอย่างครบถ้วนพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 เป็นกฎหมายหลักของระบบประกันสังคม กำหนดประเภทของผู้ประกันตน สิทธิประโยชน์ การจ่ายเงินสมทบของลูกจ้างนายจ้างและรัฐครอบคลุมสิทธิประโยชน์ 7 กรณีได้แก่เจ็บป่วยทุพพลภาพ คลอดบุตรเสียชีวิตชราภาพว่างงานและค่ารักษาพยาบาลพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 แรงงานในเรื่องสภาพการทำงาน ชั่วโมงการทำงาน วันหยุด ค่าจ้างขั้นต่ำทำงานร่วมกับประกันสังคมเพื่อคุ้มครองแรงงานทั้งด้านรายได้และความมั่นคงพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พ.ศ. 2518 คุ้มครองสิทธิของลูกจ้างในการรวมตัว จัดตั้งสหภาพแรงงานและเจรจาต่อรองเกี่ยวข้องกับการสร้างความเป็นธรรมและความมั่นคงในการทำงานพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ.
2518 คล้ายกับกฎหมายแรงงานสัมพันธ์แต่ใช้กับลูกจ้างรัฐวิสาหกิจสนับสนุนการคุ้มครองแรงงานภาครัฐร่วมกับระบบประกันสังคมกฎหมายด้านภาษีและการเงินพระราชบัญญัติภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามีผลต่อการหักเงินสมทบของผู้ประกันตนกฎหมายบัญชีและการเงินเกี่ยวข้องกับการนำเงินสมทบเข้าสู่กองทุนและการตรวจสอบบัญชีของนายจ้างกฎหมายสุขภาพและสวัสดิการอื่นๆพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. 2545 ทำงานร่วมกับกองทุนประกันสังคมในส่วนค่ารักษาพยาบาล ผู้ประกันตนมี 3 ประเภทค่ะ 1. มาตรา 33 พนักงานบริษัท 2. มาตรา 39 ผู้ที่เคยเป็นลูกจ้างแต่ลาออก 3. มาตรา 40 อาชีพอิสระ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ภาคบังคับ คือลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไปและมีอายุระหว่าง 15-60 ปีบริบูรณ์ผู้ประกันตนกลุ่มนี้จะได้รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์มากที่สุดถึง 7 กรณีได้แก่เจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร ชราภาพและว่างงาน ผู้ประกันตนมาตรา 39 ภาคสมัครใจ คือบุคคลที่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาก่อน และได้ออกจากงาน สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้าง แต่ยังต้องการรักษาสิทธิประกันสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ภายใน 6 เดือนหลังจากออกจากงานผู้ประกันตนกลุ่มนี้จะได้รับความคุ้มครอง 6 กรณี ยกเว้นกรณีว่างงาน ผู้ประกันตนมาตรา 40 ภาคสมัครใจ คือบุคคลที่ประกอบอาชีพอิสระหรือแรงงานนอกระบบที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างในสถานประกอบการ เงินสมทบหมายถึงเงินที่นายจ้างลูกจ้างและรัฐบาลหรือเงินที่ผู้ประกันตนและรัฐบาลร่วมกันจ่ายสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อจ่ายเป็นประโยชน์ทดแทนให้แก่ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิรับประโยชน์ทดแทนเมื่อเกิดเคราะห์ภัยหรือประสบความเดือดร้อนและเข้าเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนด โดยอัตราเงินสมทบในปัจจุบันเป็นดังที่กล่าวมาแล้วในหน้าที่จ่ายเงินสมทบของนายจ้างแต่นายจ้างที่จัดสวัสดิการให้แก่ลูกจ้างสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด สามารถขอลดส่วนอัตราเงินสมทบได้ทั้งของนายจ้างและลูกจ้างโดยนำระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานสัญญาจ้างแรงงานหรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างซึ่งกำหนดให้สวัสดิการที่สูงกว่านั้นไปแสดงต่อคณะกรรมการประกันสังคมโดยมีหลักเกณฑ์การขอลดส่วนอัตราเงินสมทบดังนี้ 1. นายจ้างได้จัดสวัสดิการเกี่ยวกับการประกันอันตรายเจ็บป่วยนอกงานทุพพลภาพ เสียชีวิตคลอดบุตรหรือสงเคราะห์บุตรชราภาพว่างงานให้แก่ลูกจ้างไว้แล้ว 2. เป็นการจัดสวัสดิการไว้ก่อนวันที่กฎหมายประกันสังคมฉบับปัจจุบันใช้บังคับ 3. สวัสดิการที่จัดไว้นั้นให้ประโยชน์แก่ลูกจ้างสูงกว่าประโยชน์ทดแทนที่ลูกจ้างมีสิทธิตามกฎหมายประกันสังคม 4. ต้องระบุให้สวัสดิการดังกล่าวไว้ในระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานสัญญาจ้างแรงงานหรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง เมื่อมีการนำส่งเงินสมทบเรียบร้อยแล้วผู้ประกันตนมีสิทธินำจำนวนเงินสมทบที่จ่ายไปนั้นมาหักลดหย่อนในการคำนวณภาษีเงินได้และนายจ้างก็สามารถนำจำนวนเงินสมทบที่ตนจ่ายมาหักเป็นค่าใช้จ่ายหรือรายจ่ายของนายจ้างก่อนนำมาคำนวณภาษีได้อัตราการจ่ายสมทบกองทุนประกันสังคม การจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเป็นหน้าที่สำคัญของผู้ประกันตนทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 ลูกจ้างประจำ มาตรา 39 ผู้ที่เคยเป็นลูกจ้างและลาออก หรือมาตรา 40 อาชีพอิสระ ซึ่งแต่ละมาตรามีอัตราเงินสมทบและสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกัน สำหรับอัตราเงินสมทบของประกันสังคม มาตรา 33 ที่ผู้ประกันตนต้องนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือน จะคำนวณจากฐานค่าจ้างต่ำสุดเดือนละ 1,650 บาท และสูงสุดไม่เกินเดือนละ 15,000 บาท ทั้งนี้รัฐบาลจะออกเงินสมทบเข้ากองทุนอีกส่วนหนึ่ง โดยมีรายละเอียดดังนี้นายจ้าง ส่งเงินสมทบในอัตรา 5% ของค่าจ้างลูกจ้างขั้นต่ำ 83 บาทต่อเดือน และสูงสุดไม่เกิน 750 บาทต่อเดือนลูกจ้าง ผู้ประกันตน ส่งเงินสมทบในอัตรา 5% ของค่าจ้างขั้นต่ำ 83 บาทต่อเดือน และสูงสุดไม่เกิน 750 บาทต่อเดือน อัตราเงินสมทบมาตรา 39 ที่ต้องจ่ายเองผู้ประกันตนมาตรา 39 ต้องจ่ายเงินสมทบเดือนละ 432 บาท โดยคำนวณจากฐานเงินเดือนคงที่ 4,800 บาท อัตราเงินสมทบ 9% 4,800 คูณ 9% เท่ากับ 432 บาท อัตราเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 ผู้ประกันตนอิสระ อัตราเงินสมทบมาตรา 40 และสิทธิประโยชน์ตามทางเลือกผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถเลือกจ่ายเงินสมทบได้ 3 ทางเลือกดังนี้ ทางเลือกที่ 1 70 บาท 30 บาท ทางเลือกที่ 2 100 บาท 50 บาท ทางเลือกที่ 3 300 บาท 150 บาท ประโยชน์ทดแทนประโยชน์ทดแทนหมายถึงความช่วยเหลือที่ให้แก่ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ เมื่อผู้ประกันตนประสบเคราะห์ภัยหรือเดือดร้อนและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดแล้วเงื่อนไขของสิทธิรับประโยชน์ทดแทนที่กฎหมายกำหนดมีดังนี้ 1. เงื่อนไขเกี่ยวกับระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบกประกันอันตรายเพื่อเจ็บป่วยนอกงานต้องจ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 90 วันภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนรับบริการทางการแพทย์ขอคลอดบุตรต้องจ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 210 วันภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนรับบริการทางการแพทย์คอทุพพลภาพ ต้องจ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 90 วันภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนทุพพลภาพงอตายต้องจ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 30 วันภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนตายจอสงเคราะห์บุตรต้องจ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีชอชราภาพต้องจ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 15 ปีไม่ว่าระยะเวลานั้นจะติดต่อกันหรือไม่ชอว่างงานต้องจ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 ปีก่อนว่างงาน สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 33 กรณีเจ็บป่วยรักษาพยาบาลฟรีในสถานพยาบาลตามสิทธิเงินทดแทนการขาดรายได้ 50% ของค่าจ้าง ไม่เกิน 90 วันต่อครั้ง และไม่เกิน 180 วันต่อปี กรณีโรคเรื้อรังได้รับเงินทดแทนไม่เกิน 365 วันต่อปี สิทธิทันตกรรมถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนและผ่าตัดฟันคุดจ่ายจริงไม่เกิน 900 บาทต่อปี กรณีคลอดบุตรเงินค่าคลอดบุตร 15,000 บาท ไม่จำกัดสถานพยาบาลหรือจำนวนครั้ง เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตร 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยเป็นเวลา 90 วัน เบิกได้สูงสุด 2 ครั้ง กรณีว่างงานกรณีถูกเลิกจ้าง ได้รับเงินทดแทน 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยไม่เกิน 180 วันต่อปี กรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง ได้รับเงินทดแทน 30% ของค่าจ้างเฉลี่ยไม่เกิน 90 วันต่อปี กรณีทุพพลภาพเงินทดแทนการขาดรายได้ 50% ของค่าจ้างเป็นรายเดือน กรณีทุพพลภาพรุนแรงได้รับตลอดชีวิต ค่าบริการทางการแพทย์ตามเงื่อนไขที่กำหนดกรณีเสียชีวิตค่าทำศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ กรณีชราภาพเงินบำนาญชราภาพ หรือเงินบำเหน็จชราภาพตามเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบ กรณีสงเคราะห์บุตรเงินสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คน ไม่เกิน 3 คนและอายุไม่เกิน 6 ปี สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 39 ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับสิทธิประโยชน์ 6 กรณีต่อเนื่องได้แก่กรณีเจ็บป่วย สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลตามสิทธิของประกันสังคม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ย คิดจากฐานเงินเดือน 4,800 บาท เท่ากับ 2,400 บาทต่อเดือน จ่ายได้ไม่เกิน 90 วันต่อครั้ง และไม่เกิน 180 วันต่อปี กรณีโรคเรื้อรังสามารถเบิกได้สูงสุดไม่เกิน 365 วันต่อปี กรณีคลอดบุตรเบิกเงินค่าคลอดบุตร 15,000 บาท ครั้ง เบิกเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตรได้ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยเป็นเวลา 90 วันเบิกได้สูงสุด 2 ครั้ง กรณีทุพพลภาพ กรณีทุพพลภาพระดับความสูญเสียไม่รุนแรง รับเงินทดแทนการขาดรายได้ไม่เกิน 30% ของค่าจ้างไม่เกิน 180 เดือน กรณีทุพพลภาพรุนแรงจะได้รับเงินตลอดชีวิตในอัตรา50%ของค่าจ้าง กรณีเสียชีวิตได้รับค่าทำศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตเพิ่มเติม ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่จ่ายเงินสมทบ กรณีสงเคราะห์บุตรได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทต่อคน ต้องเป็นบุตรที่ชอบธรรมด้วยกฎหมายไม่เกิน 3 คน และบุตรต้องมีอายุไม่เกิน 6 ปี กรณีชราภาพได้รับเงินบำนาญชราภาพ รายเดือน หากจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน หรือเงินบำเหน็จชราภาพ ก้อนเดียว หากจ่ายไม่ครบตามเงื่อนไขเงินบำนาญ หมายเหตุ ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 สิทธิประโยชน์ที่ได้รับแตกต่างกันตามทางเลือก ดังนี้ทางเลือกที่ 1 70 บาทต่อเดือน กรณีเจ็บป่วยได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ เช่น นอนโรงพยาบาล 300 บาทต่อวัน หยุดพักรักษาตัว 200 บาทต่อวัน ไม่เกิน 30 วันต่อปี กรณีทุพพลภาพได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 500-1,000 บาทต่อเดือน 15 ปี กรณีตายค่าทำศพ 25,000 บาท เงินสงเคราะห์ 8,000 บาท เมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 60 เดือน ทางเลือกที่ 2 100 บาทต่อเดือน ได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนทางเลือกที่ 1 เพิ่มเติม กรณีชราภาพ เงินบำเหน็จชราภาพ 50 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 300 บาทต่อเดือน กรณีเจ็บป่วยได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ เช่น นอนโรงพยาบาล 300 บาทต่อวัน หยุดพักรักษาตัว 200 บาทต่อวัน ไม่เกิน 90 วันต่อปี กรณีทุพพลภาพได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 500-1,000 บาทต่อเดือน ตลอดชีวิต กรณีตายได้รับค่าทำศพ 50,000 บาท กรณีชราภาพได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ 150 บาทต่อเดือน เงินเพิ่มเติม 10,000 บาท เมื่อจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 180 เดือนขึ้นไป กรณีสงเคราะห์บุตร 200 บาทต่อเดือนต่อคน ไม่เกิน 2 คน อายุไม่เกิน 6 ปี ช่องทางการจ่ายเงินสมทบประกันสังคมของแต่ละมาตราสำหรับมาตรา 33 นายจ้างเป็นผู้นำส่งเงินสมทบให้สำนักงานประกันสังคมสำหรับมาตรา 39 จ่ายที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัด สาขาหากผ่านบัญชีเงินฝากธนาคาร 6 ธนาคาร ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัด มหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด มหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัด มหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด มหาชน จ่ายเงินสดที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด มหาชน เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น ค่าธรรมเนียม 10 บาทที่ทำการไปรษณีย์ ธนาณัติ เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ ค่าธรรมเนียม 10 บาท เคาน์เตอร์เพย์สบาย แจ๋ว ค่าธรรมเนียม 10 บาท สำหรับมาตรา 40 จ่ายที่สำนักงานประกันสังคมจ่ายที่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ จ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น จ่ายผ่านเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ จ่ายผ่านแอปพลิเคชันโมบายแบงกิ้ง การนำเสนอกฎหมายประกันสังคมในครั้งนี้ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าผู้ฟังจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ